สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับนะโอเควันนี้ก็มารีวิวประดับนะครับผมนะก็เป็นอีกคลิปที่คน ต้องการน่าจะรอดูกันนะครับผมนะเพราะว่าประดับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะร้อนๆเมื่อตอน 4 โมงเย็นนะโอเคตอนนี้เป็นเวลา 6:40 นะผมก็ได้ทำการไปเลเวลมาแล้วก็ ไปลองดูหลายๆอย่างนะครับผมนะโอเคประดับอยู่ที่ผมนะก็ต้องออกตัวก่อนเลยว่าประดับเนี่ยไม่ใช่ของผมนะเป็นของทีมงานนะครับผมนะซึ่งทีมงาน RO เนี่ยให้ผมมารีวิวแทบจะทุกๆครั้งนะที่มีประดับออกมานะครับผมนะก็จะได้ให้คนที่เขารอทำอยู่เนี่ยมาดูก่อนว่า มันเป็นยังไงนะค่อนข้างจะเป็นยังไง แบบชอบไม่ชอบยังไงนะก็ไปหาทำกันนะครับผมนะ โอเคประดับนะ Upgrade Ability Monk นะครับผมนะก็คุณสมบัติมันเนี่ยก็เพิ่มความแรงของสกิล Ashura Strike เนี่ย 25% ก็คือต่อยแรง 25% นะและลดไล่สกิลอีก 100% ก็คือว่าน่าจะ คือไล่เร็ว2เท่าคือน่าจะต่อยเร็ว แล้วก็ใช้ สกิล Skynet Blow เนี่ยเวล5ได้ก็คือเป็นสกิลเตะ เป็นสกิลเตะของคลาส3นะครับผมนะเดี๋ยวผมลองใส่ให้มันจะเป็นสกิลนี้ นี่เป็นสกิลนี้ ก็คือสกิลหมู่นะครับผมนะแล้วก็ใช้สกิล ไอ Dangerous Soul ก็คือเป็นสกิลเซนเป็นสกิลที่แบบว่าชาร์จลูกแก้วทีเดียวได้5ลูกเลยปกติเราจะชาร์จทีละลูกแบบนี้ เราจะชาร์จทีละลูกแบบนี้ เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5แล้วเราก็ต้องต่อยอีกทีนึงแล้วเราก็ชาร์จ1 2 3 4 5แบบนี้ มันถ้าได้สกิลเซนมาเนี่ยทีเดียวมันจะขึ้นมา5ลูกเลยนะ โอเค ก็ แล้วก็ ทุกๆการอัพสกิล Iron Hand เนี่ยก็คือเป็นสกิลหมัดเนี่ยที่มันเพิ่ม ATK เห็นไหม มันก็จะ เพิ่มความแรงสกิลของเนี่ยสกิลของ Sky Blow เนี่ยเพิ่มมาอีก เท่าไหร่ 50% ก็คือเพิ่มอีก 50% ต่อทุกการอัพสกิลก็คือเราอัพ Iron Hand เนี่ย10มันก็จะได้ เท่าไหร่มันก็ได้ 500% ก็สกิลเนี่ยก็จะได้ 500% ก็คือว่าแรงมากนะครับผมนะโอเคแล้วก็ และเพิ่มค่า ATK ตามเลเวลIron Hand คูณ10เพิ่ม ATK ตามเลเวลเหรอคูณ10คือยังไง คูณ10ก็คือ ATK level 10เนี่ย Attack 30มันจะเพิ่มมาเป็น300ใช่ไหมแต่ผมว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่ามันก็ไม่มันไม่ถึง300นะ ATK อ่ะผมลองมองแล้วอะ ตั้งแต่ตอนแรกที่ยังไม่ใส่ประดับมัน300อยู่แล้วเห็นไหม ก็คือมันก็เพิ่มมานิดนิดนึงอ่ะมันก็เพิ่มมาอ่ะใส่ประดับแล้วเพิ่มมา50อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะ โอเคแต่มันก็เพิ่มให้นะครับผมนะผมก็มันอ่านไม่ค่อยเข้าใจอะนะก็ใครที่เข้าใจก็ ลองอ่านดูนะครับผมนะแต่ก็เพิ่มมาเยอะอยู่โอเคเดี๋ยวมาลองต่อยบอสแบบมีประดับกับไม่มีประดับก่อนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวรอให้บอสออกนะทีมงานผมก็อยู่ทาง ด้านซ้ายแล้วนะครับผมนะ โอเคมา เดี๋ยวก็ต้องนั่งรอ บอสออกโอเคบอสเด็กออกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะต่อยแบบไม่ใช้ประดับก่อนนะ โอเคต่อยไม่ใช้ประดับเนี่ยเดี๋ยว ผมไล่ลูกแก้วก่อน ไล่5ลูก
พวกหมัดเดียวตาย
ต่อยพื้น 1 2 3 4 5โอเคไป มา
SP กล่อง ATK
เอ้ยลืมกด ไอ้โต้ โอ้โหเฮียไม่บอกกู
บอกตั้งนานแล้ว
ไม่ทัน ไม่บอกโอเคไม่แบบไม่บอกก่อนออกไงลืมไง
ไม่พี่กดกล่อง ATK ทิ้งไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเติม SP ตอนเราต่อย
1 2 3 4อ่ะกล่อง ATK โอเค
ห้าดิห้าลูกดิห้าลูกดิ
5ลูกแล้วอ้าวเฮียกูตะโอ้โหยิบหาย
สี่อยู่เลย
ลบลบ
ลกจัด
เมื่อกี้ยังได้ยินอยู่สี่
ไป เอ้ยต่อยไงเอ้ยทำไมตัวมันเล็กจังวะไป ดอกเท่าไหร่อ่ะ
190,000
190,000เหรอ
ไม่ติดเล็ก
ไป
ไม่ติดเล็กเมื่อกี้เล็กหาย
อ้าวไม่ติดเล็กเหรอทำไมอ่ะ
เล็กไปแล้วนะ
อยากลองต่อยบอสเนี่ยรอชมก่อนเอ้ย
เนี่ยใส่ประดับไปเลยใส่ประดับไปเลยอันเนี้ย
ขอบคุณคุณเชษฐ์ครับที่กดไลค์แล้วก็คุณธีรพลนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคอ้าวแล้วต่อยทีนี้มันจะตายเลยเปล่าวะ
ตาย
ใส่ประดับปะเนี่ย
เอาเหรอเอางั้นใส่ประดับเปลี่ยนเป็นใส่ประดับ ใส่ประดับแล้วต่อยได้เลยปะเพราะว่าแต่ว่าชาร์จทีละลูกนะเมื่อกี้เนี่ยชาร์จใหม่ก็ได้
ต่อยใหม่ดิก็
อันไหนก็ได้
ต่อยพื้นใหม่
โอเค
ขึ้นมากล่อง
เออ
ATK SP เต็มหลอด
กล่อง ATK SP เต็มหลอดไป
เดี๋ยวแค่แล้ว
ปึ้ง ต่อยเท่าไหร่อ่ะ
3.4
สามสี่สามสี่
3.4
340,000
340,000แรงกว่าเดิมเท่าไหร่แต่นี่มันเล็กอ่ะอันนั้นมันไม่ได้เล็กอ่ะ
ก็หารสองไปดิ
แต่ต่อยไวนะแต่ต่อยไวมากเลยเมื่อกี้
ต่อยไม่มีรอดอ่ะ
โอเค
ไม่เมื่อกี้ติดเล็กแล้วแต่ว่าอาทิตย์ก่อนที่มันแรงกว่าเพราะว่ามีปีกจม6
ต่อยแบบไม่ต้องไล่เลยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค ก็แรงกว่าเท่าไหร่กี่เท่าอ่ะเกือบ3
ก็
เท่าเลยเหรอ
150,000 150,000
แรงกว่าครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม
เกิน
ต่อยแบบ
เหรอโอ้โห
ไม่มีรอดอ่ะต่อยแบบบุ้มไปเลยอะ
แต่ต่อยไร้หลอดนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะต่อยบอสนะเพราะว่า บอสมันค่อนข้างที่จะออกยากนะครับผมนะโอเคก็มีให้ดู ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไป
ตั้งห้องตั้งห้อง
โอเคก็เดี๋ยวไป อะไรอะไปอีกสายหนึ่งเลยนะครับผมนะ อันนี้สายต่อยบอสก็จะประมาณนี้นะครับ เพิ่มความแรงของอาชูล่าเนี่ยเพิ่มขึ้น 25% นะ แล้วก็ลดไล่ 100% ก็คือมันจะต่อยไวมาก ต่อยไร้หลอดเลยนะครับผมนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็เพิ่มมา 1/4 นะ ความแรง แล้วก็ต่อยไร้หลอดนะครับสำหรับสายต่อยบอสก็ประมาณนี้นะครับผมนะ อาจจะมี ATK เพิ่มมานิดหน่อยนะสำหรับพวก skill ไอเนี่ย Iron Hand เพราะว่ามันเพิ่ม ATK ตามไอคูณ10เนี่ยตาม skill อ่ะคูณ10ก็เพิ่มแบบประมาณ50ป่ะ ไม่แน่ใจนะหรือ100นี่แหละ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูสาย ฟาร์มนะครับผมนะไอสาย skill Sky Bow บ้างนะครับผมนะโอเค โอเคครับผมนะก็ มาดูในส่วนของskill Skynet Bow นะครับผมนะก็จะใช้แค่ skill เตะเนี่ย skill เดียวนะครับผมนะก็ไอ skill เซนมันเป็นของต่อยบอสเนาะ ก็ status ผมก็จะประมาณนี้ตัวผมเนี่ยก็จะแค่เวล75พอนะ จะเอามารีวิวที่ไอไฮออกดันไอไฮป่าออกพอ เพราะว่า มันทำไม่ทันจริงๆนะ เพราะว่าอยากจะรีวิวให้หลายๆคนได้เห็นว่าประดับมองมันเป็นยังไงนะครับผมนะก็ เซิร์ฟเปิดมาผมก็เวลได้เท่านี้แหละนะครับผมนะก็ประมาณนี้ status ก็จะอยู่ strength 3 80เนี่ย83นะ Vit 40แล้วก็ Dex 50แต่ status ตอน99เนี่ยผมมองไว้ว่าจะ up ไอ Dex 60แล้วก็ strength 96ที่เหลือลง Vit นะครับผมนะพวกของอะไรมันก็จะแทบจะลงตัวนะครับผมนะก็อันนี้ก็ประมาณนี้ได้อยู่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมลอง ไปลุย map ป่าออกดูนะครับผมนะไป test skill ว่างั้นเถอะนะ โอเคตอนนี้ผมก็เคลือบมาเรียบร้อยแล้วนะ ผมเคลือบมาเรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวดูเตะดอกอะไร โอเคก็ดอกละ12,000นะครับผมนะดอกละ12,000เลย โอเค นี่ประมาณนี้นะครับผมนะ ของเนี่ยผมไม่ได้กันเลยนะไม่มีของกันเลยนะอาจจะดูว่าเฮ้ยโดนตีแรงแต่ถ้าใส่ของเต็มๆเนี่ย ใส่ของเต็มๆเนี่ยใส่ของดูดเนี่ยผมมองว่ามันสบาย ในการเลเวลอะไรพวกเนี้ยไปหุ่นได้อยู่นะใจจริงอะอยากจะ รีวิวหุ่นให้ดูแต่คือมันเร่งรัดจริงๆ คือมันไวมากคือแบบอัปเดตมาแล้วแบบ ผมทำไม่ทันว่าง่ายๆแต่เดี๋ยว คราวหน้าเดี๋ยวผมจะทำตัวไว้ก่อนเลยนะมันจะได้ทัน ผมจะทำตัวรอไว้ละกันก็ประมาณนี้เตะดอกละ มันกดได้แทบจะรัวๆเลยปะ อ๋อคือมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมขอลองทีละตัวได้ไหมมันเตะ3ครั้งเหรอ อ๋อมันเตะครั้งเดียวอ๋อมันเตะเป็น3 hit hit ละ 4,000 กว่า อ๋อมันเตะเป็น3ครั้งครั้งละ 4,000 กว่ารวมกันก็ skill นึงก็เป็น10,000ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเค เนี่ยส่วน ATK รวมๆแล้วเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้400กว่าเลยนะถ้าถอดประดับมันก็จะหายไป100ถ้าใส่ก็เพิ่มมาอีก100โอเค ก็ถือว่าเป็นประดับที่ สายม้องถูกใจแล้วกันนะทั้งได้ฟาร์มแล้วก็ทั้งได้ เอาไปต่อยบอสก็คือว่า สายฟาร์มอ่ะไอ้สายต่อยบอสเนี่ยถ้าคุณ มีตีล่าบอสเนี่ยคุณก็เอาประดับไปต่อยได้แล้วก็ถ้าแบบตีล่าบอสคุณไม่อยู่แต่คุณเสียดายประดับอย่างเงี้ย ประดับเผื่อประดับเหงาคุณก็อาจจะ โยกไปเล่นม้องอีกตัวหนึ่งเป็นม้องแบบสายลากอะไรอย่างเงี้ยเอาไป เก็บเวลหรือเอาไป ทำเงินในดันหุ่นก็ว่าไปนะครับผมนะก็แล้วแต่ว่าของคุณมีอะไรบ้างนะครับผมก็ไปดู แต่คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมนะในตัวประดับมันก็ ใช้ skill นี้ได้อ่ะก็คือมีเพิ่มมา2 skill มี skill เซนนะเอาไว้เรียกลูกแก้วทีละ5ลูกสำหรับสายต่อยบอสแล้วก็มี Sky Bow เอาไว้ลาก ก็สำหรับสาย เวลอ่ะหรือสำหรับสายหาของอ่ะสายลากประมาณนั้น โอเคสายบู๊สายลุย ประมาณนี้นะตัว skill ก็ คล้ายๆแอดปั่นดีนะผมมองว่ามันคล้ายๆแอดปั่นนะมันก็เพลินดีอ่ะมันสนุกอ่ะมันเหมือนแบบ เหมือน skill รอบตัว เหมือน skill ปั่นรอบตัวเหมือนของแอดเลยอ่ะนะ ก็โอเครู้สึก โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะสัปดาห์นี้อาจจะรีวิวอะไรตกหล่นไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะคร่าวๆก็ให้ดูแค่นี้ละกันนะเต็มๆก็เดี๋ยวไปหาคนที่เขามีของเต็มๆหรือคนที่เขาทำประดับได้เนี่ยก็ลองไปให้เขาทำคลิปมาดูอีกทีนึง ของผมอาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะ โอเคนะ รีวิวประดับนะ Upgrade Ability Monk นะครับผมของสัปดาห์นี้นะใครที่อยากใครที่สาย Monk สายต่อยบอสนะหรือว่าอยากเล่น Monk ไปลากเนี่ย หรืออยากมีโทเค็นอยากมีประดับกับเขาเนี่ยก็สัปดาห์นี้ของ Monk ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะค่อนข้างที่จะรุนแรงล่าบอสก็ได้เอาไปเวลเอาไปหาของได้หมดครบเครื่องนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้ละกันนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยละกันนะครับผมนะโอเคเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปละ